สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบนะคะ คลิปในวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิป Random โดย Random ในวันนี้จะเป็น Random ในหัวข้อ คุณกับเขาจะได้กลับมารักกันไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันในหัวข้อนี้ แต่ก่อนอื่นนะคะ หมอเจี๊ยบก็ต้องขอย้ำก่อนนะ เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาเลยว่าดวงตรงนี้เป็นดวงสุ่ม เป็นดวง Random อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลย แล้วแต่ว่าคลิปนี้ดวงนี้จะถูกจริตกับท่านใด ยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณกับเขาช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ พลังงานของคุณกับเขาช่วงนี้เป็นยังไง ถ้าตรงถ้าใช่ถ้าใกล้เคียงนะคะ แสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคุณ อ่า ถ้าไม่ตรงเลยไม่ใกล้เคียงเลยนะคะ อาจจะต้องเลื่อนผ่าน แต่ถ้าเน้นฟังเพลินๆก็ได้นะคะ หมอเจี๊ยบไม่ว่ากัน ทีนี้ พลังงานของคุณกับเขาช่วงนี้เป็นยังไง การอ่านตรงนี้นะคะ จะเป็นการอ่านแบบสลับสับฝั่งนะคะวันนี้ อาจจะช้านิดนึงนะคะทุกคนนะ ขออภัยนะ อ่ะทีนี้นะคะ ใบแรกของคุณ Ace of Wands นะคะ หนึ่งไม้เท้านะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน การเดินทาง การทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณมีแรงบันดาลใจกับมัน หรือมี passion กับมัน หรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าใครยังเรียนอยู่อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนต่อ การเตรียมการในบางสิ่งบางอย่าง หรือถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงาน คุณอาจจะกำลังมองหางานใหม่ หรือกำลังเริ่มต้นงานใหม่อยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะ พลังงานของเขานะ คนคนนี้เป็นยังไงคะ Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้า คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ เขาอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันจากคุณ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ คนคนนี้ช่วงนี้นะคะ เขาก็กำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นการ อาจจะเป็นการเริ่มต้นเรียนใหม่ การเดินทางเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน หรือว่าเกี่ยวกับการเรียนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะเหมือนคนคนนี้นะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ ตรงนี้ ทีนี้นะคะ พลังงานของคุณ Ace of Pentacles นะคะ แปดเหรียญนะ ช่วงนี้คุณโฟกัสอยู่ที่เรื่องหน้าที่การงาน ความสำเร็จ ความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทาง หรือตอนนี้คุณอาจจะทำอาชีพอาชีพเสริม หรือตอนนี้คุณอาจจะทำอาชีพเสริมหรืองานเสริมอยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้คนคนนี้นะ Temperance นะคะอ่าคุณคนคุณกับคนคนนี้นะคะ มีความแตกต่างในบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะเป็นคนทางไกล คนต่างชาติ คนต่างจังหวัด คนต่างประเทศ ต่างศาสนา หรืออายุทัศนคติความคิดที่มันแตกต่างกันนะคะ เหมือนคุณกับคนคนนี้นะ อาจจะมีระยะทางที่ห่างกันด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนทางออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน คุณกับเขานะคะ อาจจะนานๆครั้งนะ ถึงเดินทางไปหากัน หรือเป็นเขาที่นานๆครั้งจะเดินทางไปเจอกับคุณ ไปเดทกับคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ตรงนี้ Knight of Swords นะคะ เก้าดาบนะ ช่วงนี้เหมือนมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกวิตกกังวลนะคะ มีความกังวล มีความกดดัน มีความเครียดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ทำให้คุณนอนไม่ได้นะคะ หรือ นอนไม่หลับอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ที่ทำให้คุณเครียด นะคะ หรือถ้าไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์แม่หมอว่าอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือความมั่นคงที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้ ทีนี้นะคะ พลังงานของเขานะ คนคนนี้ Six of Swords หกดาบนะคะอ่า คนคนนี้นะคะ หกดาบนี้ คนคนนี้กับคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ในตอนนี้ยังค้างคาแล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์กันอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกับเขาเลือกที่จะห่างกันสักพัก หรือ มีเรื่องบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานของคุณกับเขา ระยะทางระยะห่างก็ได้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือคนคนนี้มีเรื่องของการเดินทางก็ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็น เรื่องการเดินทางไกลเกี่ยวกับการเรียนต่อหรือเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้มีช่องว่างมีระยะห่างระหว่างกัน หรือคุณกับเขาเลือกที่จะแยกทางกันแล้วก็ได้นะคะ ในตอนนี้นะ ถ้ายังไม่แยกทางกันแปลว่าช่วงนี้เลือกที่จะห่างกัน นะคะ อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะที่ทำให้คุณเครียดนะคะ ทีนี้ของคุณ Six of Wands หกไม้เท้านะคะ ตรงนี้นะ ถึงจะมีเรื่องเครียดถึงจะมีเรื่องวิตกกังวลนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะโฟกัสในชีวิตของคุณนะ มีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานของคุณ ในสิ่งที่คุณกำลังทำ ในสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสอยู่นะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณนะในช่วงนี้ นะคะ และคุณก็เป็นคนที่มีความโดดเด่นนะ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่มีความโดดเด่น มีคนลุมล้อมก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะ หกไม้เท้า ทีนี้คนคนนี้นะคะ เขาเป็นยังไง Two of Wands สองไม้เท้า นะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะ เป็นคนทางไกล เป็นคนทางออนไลน์นะคะ แล้วก็หรือถ้าเป็นคนใกล้อาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขากับคุณต้องเลือกที่จะแยกห่างกันนะคะ คนคนนี้อาจจะพยายามติดต่อสื่อสารมาหาคุณ หรือเขากำลังรอการติดต่อสื่อสารจากคุณอยู่ก็ได้ นะคะ ตอนนี้ ตัวคุณนะคะ Five of Wands นะคะ ห้าไม้เท้านะคะ มีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นกับคุณนะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่ขัดแย้งกับตัวเองนะ อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ คุณอาจจะคิดถึงเขา อยากเจอเขา หรือยังอยากจะไปต่อกับเขา แต่อาจจะมีความขัดแย้งกับตัวเองนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคมากเกินไป หรือมันไม่สามารถไปต่อได้แล้วในตอนนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือการขัดแย้งนี้อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ กับคนในที่ทำงาน หรือความสัมพันธ์นี้มีคนที่พยายามเข้ามาแทรกกลาง เข้ามาแทรกแซงในความรักความสัมพันธ์ของคุณ เป็นคนในครอบครัว พ่อแม่ ญาติพี่น้อง คนใกล้ชิดนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา หรือทำให้คุณกับเขาเลือกที่จะแยกย้ายไปจากกัน ฝั่งเขานะคะทีนี้ Ten of Swords สิบดาบนะคะ คนคนนี้ก็ไม่ต่างจากคุณนะ คุณเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ มีความเศร้า มีเรื่องที่กังวลอยู่ในใจนะคะ ส่วนคนคนนี้นะคะ เหมือนเขาจะสดใส เหมือนเขาจะโอเคนะคะ แต่จริงๆแล้วข้างในเขาก็มีความเจ็บปวดไม่ต่างจากคุณนะคะ เขามีความเจ็บปวดในบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีความเหนื่อย มีความเสียใจนะคะ ตรงนี้นะเห็นไหม The Hermit นะคะ ตรงนี้นะ อยู่ในช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวนะคะ แม่หมอบอกเลยนะว่าช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงที่กำลังทบทวนตัวเองนะคะ พูดคุยกับตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัว มีเรื่องให้ไต่ตอง มีเรื่องให้คิดนะคะ แล้วก็คุณยังมีความรู้สึกคิดถึงใครบางคนที่ห่างหายไปจากชีวิตคุณ ที่เงียบหายไปจากชีวิตคุณนะคะ ตรงนี้นะฝั่งเขานะคะ ตรงนี้นะ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณสองคนยังมีความรัก ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่นะคะ แต่ต่างฝ่ายต่างก็เลือกที่จะเงียบ หรือมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณกับเขาเลือกที่จะไม่ติดต่อสื่อสารกัน หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวที่เข้ามาแทรกแซงในความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะคะ หรือความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่หนึ่ง เป็นคนทางไกล มีระยะห่าง มีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่าง คุณกับเขาเลยเลือกที่จะห่างกัน หรือเลือกที่จะจากลากันในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเรียนต่อของเขาที่ทำให้เขาต้องเดินทางไกล เดินทางออกห่างไปจากคุณนะคะ คุณกับเขาเลยเลือกที่จะจบกันนะคะ ตรงนี้นะ พลังงานของคุณกับเขาช่วงนี้นะคะ คือพลังงานของคนที่ยังมีความคิดถึงกันนะคะ คุณกับเขาพยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ใช้ชีวิตให้ดีขึ้น พยายามที่จะไม่ติดต่อ ไม่สื่อสารไปหาอีกคนนะคะ พยายามที่จะปล่อยวางความรักความสัมพันธ์นี้ให้ได้ แต่ในความจริงแล้วคุณกับเขานะคะ ในใจลึกๆนะยังปล่อยวางความรักความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ คุณยังมีความขัดแย้งในใจตัวเองนะคะ ส่วนเขายังมีความคิดถึงแล้วก็ยังรอคอย การติดต่อมาของคุณนะคะ ยังแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็น นะ เขานะคะเป็นชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ แล้วก็เป็นชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรได้ ส่วนคุณนะคะ คุณเป็นคนลัคนาราศีกันได้นะคะ แล้วก็ พลังงานไม้เท้าขึ้นมานะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้เหมือนกัน อ่ะทีนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ Justice นะคะ การรอคอยและการตัดสินใจนะคะ คนคนนี้ในตอนนี้เขากำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง และรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขากำลังชั่งความรู้สึก ความคิดชั่งเหตุชั่งผลกับตัวเองนะคะ เขาอาจจะคิดว่าทำไมความรักความสัมพันธ์นี้ต้อง ต้องจบลง หรือกำลังคิดว่าเขาควรจะตัดสินใจทักไปหาคุณดี หรือว่าเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้ตามความต้องการของคุณกับเขา นะคะ เขาอยู่ในช่วงตัดสินใจ นะ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะ ลึกๆนะ คนคนนี้เขาอยากกลับไปหาคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ อยากให้วันเวลาย้อนกลับไปในตอนที่มีคุณนะคะ ตรงนี้นะ ความคิดความรู้สึกของเขานะ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ หนึ่ง ถ้าเขา ถ้าเขาตัดสินใจได้ นะคะ หรือถ้าช่วงนี้เขาตัดสินใจได้แล้ว เป็นไปได้ว่าเร็วๆนี้เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณ แต่ถ้าเขายังตัดสินใจไม่ได้ นั่นแปลว่าความรู้สึกของเขา คือเขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ แต่เขายังตัดสินใจไม่ได้ นะคะ ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ Knight of Wands นะคะ เก้าไม้เท้านะ คนคนนี้พยายามที่จะยืนหยัดให้ได้โดยไม่มีคุณนะ ตอนนี้เขาก็พยายามปิดกั้น พยายามไม่ทักหาคุณ พยายามไม่ติดต่อไปหาคุณ แต่ลึกๆแล้วเขาเจ็บปวดแล้วก็คิดถึงคุณมาก นะคะ ทีนี้ Ten of Wands นะคะ สิบไม้เท้า นะ เขารู้สึกเหนื่อยนะคะ ตรงนี้นะ ตั้งแต่ที่คุณกับเขาเลือกที่จะเดินจากกัน หรือเลือกที่จะปล่อยวางในความรักความสัมพันธ์นี้ หรือเลือกที่จะห่างจากความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนี้ในตอนนี้เขาก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกไม่มีกำลังใจนะคะ รู้สึกไม่มีแรงใจ นะคะ ขาดคุณไปเหมือนเขาขาด พลังที่จะมาเติมเต็มชีวิต นะคะ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะคะ ถึงคนคนนี้ตอนนี้จะยังไม่ได้ action จะยังไม่ติดต่อมา แต่ในใจของเขาเขาไม่ได้ปล่อยวางคุณไปไหนนะคะ เห็นไหม เหรียญที่เขายังถืออยู่ นะ ถึงแม้จะมีเหรียญมากมายหรือมีคนมากมายเข้ามาในชีวิตเขานะคะ ถึงแม้ช่วงนี้เขาจะไม่ได้พูด เลือกที่จะเงียบหายไปจากชีวิตคุณ และคุณก็เลือกที่จะเงียบหายไปจากชีวิตเขา แต่เขายังเฝ้ามองคุณและยังกักเก็บคุณเอาไว้นะคะ เขาไม่ได้ปล่อยวางคุณไปไหน นะ King of Pentacles นะคะ ลึกๆในใจนะ สำหรับเขาคุณยังเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เขาเฝ้าคิดถึงคุณ เฝ้าทนุถนอมความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ความรู้สึกเก่าๆ เขาเฝ้ากักเก็บมันเอาไว้ นะคะ เขาไม่ได้ปล่อยวางคุณไปไหนเลยนะ ที่แม่หมอเห็น Four of Wands นะคะ สี่ไม้เท้านะ คนคนนี้อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ความคิดของเขานะ เขาอยากมีความมั่นคง อยากจะประสบความสำเร็จ แล้วเขาก็อยากจะมีอนาคตด้วยกันกับคุณนะ แม่หมอว่าเป็นไปได้นะคะ ว่าช่วงนี้เขาอาจจะโฟกัสเรื่องความมั่นคง เรื่องหน้าที่การงาน เขาคิดว่าเขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จ หรืออยากจะมีความมั่นคงเพื่อกลับไปหาคุณในสักวันหนึ่งนะคะ หรืออยากให้คุณเห็นความสำเร็จของเขา Knight of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญนะ ตอนนี้คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกโดดเดี่ยวนะ รู้สึกว่าเขาไม่มีใคร นะคะ เขาอาจจะมีพร้อมด้วยเงินทอง ฐานะความมั่นคง หรือในตอนนี้ชีวิตเขามั่นคงมากขึ้น หรือในตอนนี้เขากำลังมองหาความมั่นคงนะคะ แต่ สิ่งที่คนคนนี้ต้องการเป็นอย่างสุดท้ายก็คือคุณนะคะ ถ้าไม่มีคุณ คนคนนี้ก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ตรงนี้เห็นไหม เขารู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกไม่มีใคร รู้สึกเหนื่อยล้า นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ นะคะ ใบสุดท้ายนะ เจอ Emperor นะคะ คนคนนี้ คนคนนี้นะคะ เขาต้องการชีวิตที่มั่นคง เขาอยากทำชีวิตของเขาให้มั่นคง ทำหน้าที่การงานของเขาให้ดี เขา ขวนขวายหาความสำเร็จ นะคะ ตรงนี้นะ แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาคิดและรู้สึกคิดถึงคุณ นะ อยากสร้างความมั่นคง อยากจะสร้างอนาคตด้วยกันกับคุณ หรือไม่เขาก็อยากจะประสบความสำเร็จแล้วเอาความสำเร็จเนี้ยไปอวดคุณ ในใจลึกๆของเขา เขาไม่ได้ปล่อยวางคุณไปเลยนะคะ เขายังมีคุณ แล้วยังอยากที่จะหวนกลับไปหาคุณ อยากมีคุณในชีวิตของเขานะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ ความรู้สึกความนึกคิดของคนคนนี้ที่มีกับคุณ อ่ะทีนี้ เรามาดูกันนะคะว่าคุณกับคนคนนี้ คุณกับเขาจะได้กลับมารักกันไหม เรามาดูกัน คุณกับเขานะคะจะได้กลับมารักกันไหม The World นะคะ ใบแรก ถ้ามันชัดเจนนะคะ หมอเจี๊ยบจะดูไม่เยอะนะคะ Ten of Swords อ่า Ten of Wands ค่ะ ขออภัย สิบไม้เท้า The Sun Two of Swords สองดาบ Three of Pentacles นะคะ สามเหรียญ Page of Cups เด็กถือถ้วย Six of Swords หกดาบ The Magician ใต้สำรับนะคะ เป็น Page of Swords เด็กถือดาบนะคะ ตรงนี้นะ คุณกับคนคนนี้จะได้กลับมารักกันไหมนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า The World นี้นะคะ เป็น The World ที่หมายถึงการหลุดพ้นหรือการตกผลึกในบางสิ่งบางอย่างนะคะ หลังจากที่ห้วงเวลามันผ่านไปนะ แม่หมอรู้สึกว่าเวลาผ่านไปนะคะ กาลเวลาจะทำให้คุณกับเขาเติบโตขึ้นนะคะ มีพลังงานที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น หรือเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหา ผ่านความยากลำบาก หรือความเหน็ดเหนื่อยในบางสิ่งบางอย่าง การปล่อยกันและกันให้ไปเติบโตนะคะ หรือไปทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างของตัวเองให้มันสำเร็จอะนะ แม่หมอรู้สึกว่าเมื่อถึงจุดที่ภารกิจหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างของคุณกับเขาสำเร็จอะ คุณกับเขาจะได้หวนกลับมาพบกันนะคะ เห็นไหม The World นะ เป็น The World ที่ยังเป็นวงกลมนะคะ ตรงนี้นะ คุณกับเขาจะได้หวนกลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งนะคะ จะได้ติดต่อสื่อสาร จะได้พูดคุยกัน จะได้กลับมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังค้างคากันอยู่นะคะ อาจจะเป็นการสร้างครอบครัว สร้างอนาคตนะคะ มาต่อเติมในส่วนที่ครั้งหนึ่งมันขาดหายไปนะคะ คุณกับเขาจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้งนะคะ โดยการกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้งนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับเวลา ขึ้นอยู่กับ mission ภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขา ต้องไปทำนะคะ หรือต้องไปทำให้มันสำเร็จ ต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างอนาคตให้มันสำเร็จ แล้ววันหนึ่งนะคะ ในวันที่ใช่หรือในวันที่ถึงเวลากำหนดอะไรอย่างเงี้ย คุณกับเขาจะได้กลับมารักกัน จะได้กลับมาคบกันนะคะ มาเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ ในวันที่พร้อม ในวันที่เหมาะสมนะคะ ตรงนี้อาทีนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าตรงกับเรื่องราวของท่านใด สามารถมอบพลังงานบวกนะคะ ฮีลจิตใจให้คุณได้นะ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ